สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดี
เป็นหยัง
เป็นหวัดแฮงพี่น้องเอ้ย
เป็นหวัดเพิ่นก็เลยอยากกินส้มตำให้มันส่วงเนาะพี่น้องเนาะ
ส้มตำ เป็นหวัด
ตำหยังบ่าวเต้
สิตำข้าวปุ้นพี่น้อง
เพิ่นสิตำข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
ตำแบบเก่า มีอันนั้น
ตำข้าวปุ้นบ่าวเต้เพิ่นมักอยู่แล้ว
มีน้ำอันนั้นพี่น้อง สิตำแบบเก่าพี่น้อง ใส่น้ำมะขามเปียกพี่น้อง
ใส่หมากเล่นลงไปก่อนพี่น้อง
กินจะเผ็ดๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็
ฝนตก
ฝนตกพี่น้องเอ้ย ก็เป็นวันศีลแน่ ก็ท้าวอ้ายน้องหยุดก่อนพี่น้อง ยุติก่อนเฮ็ดกับโคงพี่น้องเอ้ย เป็นวันศีลดับ ศีลใหญ่พี่น้องเอ้ย อ้ายน้องพักผ่อนแน่ มื้อนี้ก็สิเข้าสวรรค์ เขาไปหยัง แล้วรอติดตามเบิ่งว่าเขาไปหยังเด้อพี่น้องเนาะ ติดตามก่อน
เขาโทรศัพท์อ้นน้อยไปแปลงเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์อ้นน้อยบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง มันปิดเปิดปิดเปิดเอง
ใส่มะนาวลงไปพี่น้องเอ้ย จะกินส้มๆ นิดนึงมื้อนี้ รวมกันพี่น้อง
ฝีมือบ่าวเต้สิแซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บสุด ใส่ลงไปพี่น้อง พอลงไปพี่น้อง โต
ปลาแดกตอน
เอาขะโลน ขะโลนพี่น้องมาเลย
นัว
นัว
ขะโลน ขะโลน
ลงกับแจ่วอันเมี่ยงโคตรหน่อย ใส่ลงไป
น้ำมะขามเปียก
แห้งแซ่บเลย
เอาเลย หยุดก่อน
ไป ใส่น้ำละลาย แซ่บเนาะ บ้านเฮาก็เทใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง เอาลงไปเลยบัดนี้ น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
เลือกเนาะ
ปลาพี่น้องเบิ่ง
ถามไผก็บ่กินก็เลยตำหน่อยหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ
ทีเดียวก็หมด
ครกนี่บ่ได้แม่นครกน้อยๆ เลยพี่น้อง ครกบักใหญ่ ส่ำนี้ก็ยังว่าหลายแล้วเด้อพี่น้อง
ชิมบ่ ชิมบ่
ชิมไหม เดี๋ยวเคาะแฮงหลาย แตกได้ ตำข้าวปุ้นกันแล้วล่ะพี่น้อง ฝีมือบ่าวเต้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เจอกันพี่น้อง
กินส้มตำ
ส้มตำพี่น้อง ตำ ว่าจะได้ส้มบ่ ส้มแห้งพี่น้อง ไม่ตาย
แซ่บ
ครับผม
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ใช่ว่าไข้เฮือนกับแม่นบ่าวเต้นี่ก็หวัด สาวกุ้ง สาวตุ้ย แสบหมดดัง แม่นเป็นโควิดก็บ่ได้
เพิ่นไปไส ไปวัดธรรมดาพี่น้อง เฮ็ดเวียกกินน้ำเย็น เพิ่นกินแต่น้ำเย็น
เออ เพิ่นกินน้ำเย็น ว่า เฮานั่นเลย อากาศร้อนเฮากิน
มื้อนี้ก็สิได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย วันศีลแน่แล้วก็ฝนตกรินแน่พี่น้องเอ้ย ได้พักผ่อนมื้อนี้แหละพี่น้อง น่าผักบุ้ง อากาศเปลี่ยนเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฝนเดี๋ยวฮ้อน
แบบช่วงหวัดเนาะ
ผม มื้อนี้คันฝนสิเซาๆ นี่ไปแปลงโทรศัพท์เนาะ แล้วก็สิไปซื้ออันพี่น้อง ธูปอีก ธูปมาจอดโค้งพี่น้อง อีกอันหนึ่งพอดีเนาะ พอดีบ่
ยังหลายอยู่ สุก
บ่
ยังสุกหนึ่ง
ซื้อสุกหนึ่งพอเนาะ
ซื้อมาเสริม
พอแล้ว ก็มีแต่อะไรล่ะ
ช่างว่าพอก็พอพี่น้อง จะซื้อเสริม ไปซื้ออยู่เซโน อันหนึ่ง 60,000 ไปสะหวันมีแต่ 40,000
บ่
แม่นนะ เพิ่นซื้อจอดตลอด ผมไปทำเวียกตลอด ผมเจอ 40,000 บ่ซื้อแม่นแล้วบ่ เออ กัน
มันพอให้
ก็บอก
ยังเหลือ
เหลือก็เหลือเนาะนะ ตามช่างเว้าเลยเนาะ
เหลือ
แล้วก็สิไปพาอ้นน้อยไปแปลงโทรศัพท์เลยพี่น้อง เพิ่นเลยลงคลิปลงหยังกัน โทรศัพท์มีปัญหาเนาะ
โทรศัพท์มีปัญหาเลยพี่น้องเด้อ
สิแล่นไปคราวเดียวแล้วก็เข้ามาเนาะ รถก็เริ่มเซาแล้วเนาะ
กลับไปเข้าไปเอากงเตอร์เลยเนาะ กงเตอร์พี่น้องตัดผมให้น้อง
เถอะ คักๆ พี่น้องเลย หายใจสะดวกเลย เป็นหวัดพี่น้องเลย วานก็ไปถ่ายคลิป หากะถ่ายวันเสาร์นี้ เป็นหวัดแล้วก็เฮ็ดเวียกนำเลย มันก็เป็นอะไรหน่อย บ่สบายในโตแล้ว บ่ได้ถ่าย กินยาใส่แล้วก็ดีขึ้นพี่น้อง เป็นหวัดธรรมดาแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวทำบ่าวเม่นก็พักผ่อน เพิ่นพักผ่อนพี่น้อง นอนโลด นอนเบิดมื้อเว็นนอนโลด พักผ่อนพี่น้อง
หลายอย่างเลย เดี๋ยวไปสั่งเหล็กมาเพิ่มเลยพี่น้องเอ้ย เหล็กโครงหลังคา บ่พอเนาะ
บ่พอ
เล็กหนึ่งเจ้าชื่อทหารเดียวอะ บ่ทำอาหารบ่
เหล็กฮะ
เขาเวียดเหล็กเวียดกับเหล็กอันตัวหั่นคนลาวอันขายกันอันเดียวกันบ่
มันก็ต่างกันนะ
ต่างกันบ่
บางทีไปซื้อห้างหนึ่งราคาหนึ่ง บางทีไปซื้อห้างหนึ่งราคาหนึ่งอีก
ลองถามเบิ่งเนาะ ถามหลายร้าน ยังบ่เคยถามอยู่สะหวันจักเทื่อ ต่อไปก็สิลองถามเบิ่ง
อยู่สะหวันฮ้านใดถืก
ฮ้านอันเอาเหล็กประจำหั้นนะ
มึงลองถามเบิ่ง ก็เมื่อติ ถามราคาเบิ่ง
เฮ็ด เจ้ามานั่งเลย นั่งไปก่อน เป็นคนละหน่อย ทุกคนตก
มันต่างกันหมดราคาเลย
มันบ่ลองกับกระเบื้องเนาะ
คักพี่น้องเอ้ย มีแฮงเลย หายใจทวนทวนทวนอยู่ หายใจก็สบายพี่น้อง โล่งเลย ก่อนสินอนเช้าพี่น้องเอ้ย เวลาเมื่อยนะ น้ำเย็นพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินนะ คันบ่กินก็จั่งใด๋บ่แล้ว มันสิดีดอกพี่น้องเอ้ย ก็ลดผ่อนลงแบบน้ำเย็นกะ
กินน้ำฮ้อนได้นะ กินน้ำฮ้อน
เพิ่นก็เป็นหวัดนี่เนาะ ช่างเพิ่นเป็นหวัด แล้วกินน้ำฮ้อนนั่นก็ดีเนาะ ไคขึ้นเนาะ ซื้อยามากิน ก็สะใจเนาะ เออ มีแฮงคนเช้าแล้ว พอดีแหละ ลงไปซื้อสีป๋องมาไว้ทาโครงบ่อนจอบ บ่อนเสื่อมเนี่ย ไปเมืองใหญ่มันถืกหยังกับพี่น้อง เพราะว่าเมืองน้อยเพิ่นก็เอาแต่เมืองใหญ่มาขายเนาะ ต่อๆกันแล้วมันราคาแพง ลองถามเบิ่ง
ตอนพอมาเบิด
เริ่มสะใจ
อืม
ใจเพิ่ม
บอกอะไรแล้วตัวเองกินอะไร
อะไรอยู่ ครับพี่น้องเลย
มื้อนี้ก็หลายอย่างอยู่พี่น้องจะเอาโทรศัพท์ไปแป้งแล้วก็สิไปอัน เอากงเตอร์มาให้น้องตัดผมแล้วก็สิไปเบิ่งเหล็กโครงเหล็กนะพี่น้อง มันหมดเนาะมันบ่พอสิไปสั่งมาเพิ่มอีกพี่น้องแล้วก็
แม่
มื้อนี้ก็ฝนตกแล้วก็วันศีลแหน่ก็เป็นมื้อพักผ่อนเนาะให้ทุกคนพักผ่อนมื้อนี้
อืม
แต่ว่าอ้นกับบ่เต้ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พักผ่อน สั่งเหล็กสั่งลามา เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทีมงานสาวเซโนด้วยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เอาใจหลายๆพี่น้องสบายดี